สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับสกินใหม่ตัว Bijan นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็สรุปราคานะคะ แล้วก็จะมีเป็นแจกส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับสกิน Bijan นะคะ สกินนี้เป็นสกินระดับ Miracle นะคะ ทุกคนก็ Miracle ราคาปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน นะคะ ทุกคนไม่น่าเกิน สามพันห้าร้อย นะ แล้วก็วันนี้นะคะมีเป็นส่วนลดสกิน Bijan เพิ่มมาด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราจะไม่ได้มาสุ่มสกินเนาะ จะมาแบบว่าสายฟรีล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ ทุกคนอ่ะ กดกลับออกมานะคะ กดมาตรงนี้นะคะ กดมาตรง นี้รูปปฏิทินนะคะ แล้วก็มาตรงแลก item code นะคะ จะเป็นรูปน้องอลิสนะคะ แนะนำเน้นย้ำเอ้ยไม่ใช่แนะนำดิ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
เน้นย้ำอีกทีนะคะว่าเป็นรูปน้องอลิสนะคะ ทุกคนนี่พอเจอน้องอลิสเสร็จแล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปนะคะ จะเป็น bijan ฟรีหนึ่งร้อยนะคะ ทุกคนสามารถกดหยุด pause เพื่อที่ เอ่อเพื่อที่จะแบบแคปโค้ดหรือว่าพิมพ์โค้ดได้นะคะ ทุกคนกดแลกโค้ดไป ปึ้งนี่ก็จะได้อย่างนี้นะคะ รับไอเทมสำเร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ว่าจะได้เป็นอะไร ซึ่งโค้ดนี้นะคะ ลืมบอกไปว่าสามารถใส่ได้ตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ แปด เท่านั้นนะคะทุกคน อ่า นี่ก็จะเป็นตัวสกิน Bijan นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่วนลด Bijan นะคะ ก็เข้ามาเล่นกิจกรรมตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเป็น Bijan สกินใหม่นะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปบอกวิธีรับส่วนลดไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้เพิ่มเติมนะคะอ่ะแต่มาตอนนี้เรามีส่วนลดครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะก็กิจกรรมสกิน Bijan นะคะ เข้าตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ถือว่า ประมาณสองอาทิตย์ค่อนข้างที่จะนานมีเวลาให้เตรียมใจเตรียมตัวในการเก็บตังค์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดส่วนลดครั้งแรกนะคะอ่าข้อเสนอการันตีอันนี้เหมือนคือตอนนี้นะคะเรามีเหมือนเรามีคูปองฟรีทั้งหมด หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ใช่ปะ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า จากที่ตอนแรกนะคะเกมมันจะแจก เก้าเก้าเก้า แต่เมื่อกี้เราใส่โค้ดไปก็ได้เพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเราก็เอ้ยขออ่านกติกาเดี๋ยวก็ค่อยเปิดไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้จะมีเป็นอ่าเอโมจิเอฟเฟกต์รูปโปรไฟล์ skin ปุ่มแล้วก็ skin Bijan นะคะซึ่งถ้ามันออกฟรีเนี่ยใน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรานะคะเดี๋ยวเราจะ ทำคลิปลง TikTok แล้วก็เดี๋ยวจะเต้นให้ดูเลย พูดอะอ่ะกดสุ่มไปนะคะอ่ามันก็เป็นกิจกรรมทุกคนก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วแหละมันก็เป็นกิจกรรมแบบ เดิมๆอ่ะทุกคนเฮ้ยอันนี้ยินดีด้วยคือเราต้องหามงกุฎให้เจออ่าพอเราได้มงกุฎแล้วใช่ปะมันก็จะมีให้สุ่มอันนี้อ่ะเปิดกระดาษมิติคือเราว่ามันไม่ออกหรอกกดอันไหนก็ได้อะไม่ออกหรอก ถ้าออกเดี๋ยวเต้นให้ดูเลย <laughs> เฮ้ยได้รูปโปรไฟล์นะคะมา ตอนนี้เรามาขั้นที่สองแล้วแหละ เฮ้ยไม่พบอะไรอ่าก็ถือว่าได้ ได้ปะเนี่ยมาหน่อย ไม่พบอะไรอ่ะ คือเรากดไม่แสดงอีกไปหลายรอบแล้วมันก็ยังจะแสดงเฮ้ยเจอมงกุฎ มงกุฎอ่ะรอบนี้มาเปิดฝั่งริมสุดได้โมจิ ได้โมจินะคะเราว่า skin มันไม่ออกหรอก อ่ะตอนนี้เราทะลุมาด่านที่สามแล้วนะคะทุกคนคือเราไม่รู้ว่าจะออกไหม คือแบบมันหลอกเราแบบ กระตุ้มกระต่อมมากอืมมงกุฎมา มงกุฎมายัง เหลือสมุดจุดสองเล่มอ่า เออด่านที่สามเริ่มออกยากละมงกุฎอยู่อันสุดท้ายนะคะ skin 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 มาหน่อย skin เอ้ยไม่ได้ได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะคะเหลือแค่อีกสองอันนะคะอีกสองด่านซึ่งไม่รู้ว่าจะออกไหมไม่น่าออกแน่ๆไม่พบอะไรมงกุฎมาหน่อย อืมอันนี้มีแบบสองตึ๊ดๆบวกคูปองคือเรายังไม่มีคูปองนะ คือเรายังแบบอยากสุ่มฟรีอยู่ไงเฮ้ยไม่พบอะไรอ่าตอนนี้นะคะเหมือนคูปองเราก็ <laughs> เหมือนแบบตั๋วสุ่มฟรีเราก็จะหมดแล้วนะคะสำหรับ หนึ่งตอนนี้นะคะเหลือหนึ่งสามเจ็ดเหมือนจะเป็นตั๋วฟรีนะเราซึ่งเราใช้ไปทั้งหมดประมาณ เก้าร้อยหกสิบสองปองนะคะที่ ที่ทะลุไปด่านที่สี่ซึ่งเราคิดว่าด่านที่สี่กับด่านที่ห้าเนี่ยเราน่าจะได้เหมาอ่ะทุกคนเอออ่ะก็คูปองไม่พอนะคะเดี๋ยวขอพูดสรุปราคาเลยละกันซึ่งราคารอบเนี้ยมันมาแบบไม่การันตีซึ่งเราไม่สามารถพูดได้นะว่าราคาเป๊ะๆของมันเท่าไหร่นะคะราคาที่แบบ ไม่เกินนี้แน่นอนก็จะอยู่ที่ราคานะคะขั้นต่ำจะอยู่ที่ ส องพันสี่ถึง สองพันหก นะคะ ทุกคนก็ สองพันสี่ถึง สองพันเจ็ด ละกันอะ ก็ราคานี้นะคะ รวมส่วนลดทุกอย่างแล้ว ถ้ายังไม่รวมส่วนลดก็ประมาณ สามพันห้าร้อย แหละทุกคน แต่ก็รีบสุ่มนะคะ ถ้ามารอบหน้าเนี่ย ราคาอาจจะแพงกว่าเดิมนะทุกคนอ่ะก็มีส่วนลดก็ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย ละกันนะคะ ประมาณนี้ไม่เกินนี้แน่นอนเนาะ แล้วก็รอบหน้าแพงกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะคะทุกคน เออ ถ้าใส่โค้ดก็จะลดไปอีกนะ ของรางวัลเนี่ยเรามาดูของรางวัลที่เราได้ฟรีทั้งหมดนะคะ จากกิจกรรม bijan นะ อ่ะกดรับทั้งหมดไป ซึ่งเราได้เป็น อีโมจิเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็รูปโปรไฟล์ฟรี ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะทุกคน ก็ดีก็ได้อยู่ อ่ะ นี่เดี๋ยวเรามากดใช้รูปโปรไฟล์กันถึงแม้เรายังจะไม่มี skin เนาะ แต่ก็ มีอีโมจิมีอะไรไป อืม เอาไว้ก่อนละกันนะคะ ก็ประมาณนี้เรามาดูเอฟเฟกต์สังหารของ bijan นะคะ นี่ เชงเอ้ยก็สวยอยู่นะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวสกิน bijan ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ